ไม่มีคนน่าสงสัย ความพร้อมโอเค สถานีตำรวจอยู่นี่ โอกาสเกิดอาชญากรรม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละ เรารอบตัวของผมไม่ว่าเมื่อไหร่ อาชญากรมักจะยิ้มให้ผมตลอด เฮ้อ สวัสดีทุกคน ผมชื่ออิจิมุระ ทามิโตะ ปัญหามักจะวิ่งเข้าใส่ผมเป็นเรื่องปกติ อย่างเช่น ชนแล้วหนี ล้วงกระเป๋า แล้วขโมย ลวนลาม เกือบ เกือบตายแล้วไหมล่ะ ผมไม่รู้ทำไมพวกอาชญากรถึงเข้ามาหาผม ผมต้องเป็นผู้ถูกล่าแน่ๆ ต้องเอาประเภทและทะเบียนรถ นับตั้งแต่วันที่ผมถูกลักพาตัวในวันเกิดของผม หัวขโมย นักเลง อุบัติเหตุ ทางเทคนิค ปกติผมหาทางเลี่ยงมันได้อยู่หรอก อาจเป็นเพราะเครียดมากไปกับวันแรกก็ได้ ไม่ ถ้าไม่ระวังมากกว่านี้แล้วก็
ย่า เอ๊ะ ว้า
มันเจ็บ ไม่เป็นไรนะ เออ คิดว่านะ เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเลยละเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเลยล่ะนะ เออมาตัดออกแล้วกัน โอเค ลงเลย ก็เลยต้องใส่เกราะกันกระสุนเอาไว้นะ เฮ้ย นอกเรื่องไปหน่อย ขอโทษที่ผลักเธอกระทันหันนะ เจ็บตรงไหนไหม เออ เอ๊ะคือไม่ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยเอาไว้นะคะ ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ เห็นเธอไม่เป็นไร ผมก็ดีใจแล้วล่ะ งั้นไปแล้วนะ เอ๊ะ ว้า ฉันทำไม่ได้ โถเว้ย เพราะแบบนี้ไง ถึงตัวคนเดียวตลอดมา
ไปไกลๆเลยไอ้ตัวเฮงซวย อ่าอย่าเข้ามาใกล้ฉัน เอาไม่ได้
ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าตอนนี้ ฉันจะหาเพื่อนให้ได้ เออ ผม อิจิมุระ ทามิโตะ ฝากตัวด้วยนะครับ หวังว่าพวกเขาจะเป็นคนดีนะ งานอิจิมุระเธอไปนั่งตรงนั้นนะ ครับ เอ๊ะ ห้องนี่ มันจะดูเล็กไปไหมเนี่ย แถมยังไม่มีใครสนใจฉันเลย ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ขอโทษที่มาสายค่ะ เอ๋ เออ ในห้องเรามีนักเรียนไม่เยอะเลยนะ ฉ ฉัน คิโมริ ฮินาโกะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฮะปาฏิหาริย์ชัดๆ ตอนนี้ฉันได้พูดกับเพื่อนร่วมห้องหลังเลิกเรียนแล้ว ไม่คิดเลยว่าภาพที่ฝันไว้มาหลายปีจะเป็นจริงเร็วขนาดนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ อาจได้เป็นเพื่อนกันก็ได้นะ อิจิมุระคุง งั้นตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็ขอฝากตัวได้นะ เอออืม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ คงต้องรอจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้สินะ สโตเกอร์ ฉันไม่ให้แกรู้ที่อยู่ของฉันหรอก สโตเกอร์งั้นเหรอ ถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วสินะ ฤดูใบไม้ผลิคือช่วงเวลาที่สโตเกอร์จะออกมาเยอะที่สุด โคโมริซังอาจได้รับอันตรายก็ได้ ถ้าฉันยังถูกสโตเกอร์ตามล่าอยู่อย่างนี้ ต้องระวังซะหน่อยแล้ว ชีวิตใหม่ของฉันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเป็นเพื่อนกับโคโมริซัง เราได้คุยกันเมื่อวานนี้แถมยังได้นั่งใกล้กันอีกต่างหาก มันต้องไปได้สวยแน่ๆ อ่าทัดคุงเอาปืนชาร์จไฟฟ้าไปหรือยัง ครับ ทามิโตะทักทายผู้อำนวยการเขาด้วยล่ะ ไปแล้วนะครับ หืม ว้าสโตเกอร์เมื่อวานงั้นเหรอ บัดซบเอ้ย มันรบกวนชาวบ้านเขานะเฟ้ย เห็นละ อ่า วิ่งไปโรงเรียนอย่างเท่อะ รีบมาเกินไปยังไม่ได้กินอะไรเลย งั้นก็ต้องอาหารเช้าอันทำมือ ขนมปังไส้กรอกจากร้าน ราดหน้าที่ได้จากห้องของทามิ เครื่องเทศที่ได้จากห้องของทามิโตะ ส่วนผสมที่ได้จากห้องของทามิโตะ อาหารเช้าสต็อกกิ้งฝีมือฮินาโกะ แซนด์วิชอิจุมุระ คุง แซนด์วิชของอิจิมุระคุง สุดยอด ทำให้ฉันจะบ้าอยู่แล้ว ฉันอยู่บนสวรรค์ล่ะ ฉันมันก็แค่อีโรคจิตนี่ สะกดรอยตามเขา ลักลอบเข้าบ้านเขา แอบถ่ายรูปเขา และทำแซนด์วิชเขา อิจิมุระคุง นี่มันก็แค่ นี่มันก็แค่สโตเกอร์โรคจิตดีๆนี่เอง แล้วไอแซนด์วิชอิจิมุระคุง นี่มันบ้าอะไรกัน ทุกครั้งที่คิดถึงอิจิมุระคุง หัวใจก็แทบจะบ้า และหัวก็ว่างเปล่าไปหมด บลาบลาบลา มันเหมือนกับเวลาที่แพ้ให้กับตัวเองในฝันเลย ฉันจะทำยังไงดี ฉันก็แค่อยากอยู่กับอิจิมุระคุงและเป็นเพื่อนกับเขา ถ้าเขารู้ว่าฉันเป็นพวกน่ารังเกียจแบบนี้ เขาคงเกลียดฉันแน่ๆเลย เพราะแบบนั้นจะปล่อยให้เขารู้เรื่องนี้ไม่ได้ เอ๊ะ โคโมริซัง เออ ไม่เป็นไรนะ ฉัน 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 ฉันควรทำยังไงดี เออ ผมคิดว่ามีคนกำลังตามผมอยู่ อืม เออ เธอทำ ต้องตก โคโมริซังเป็น stalker ถูกจับได้ซะแล้ว ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ถ้าฉันไม่พูดให้รู้เรื่อง แต่จะทำยังไงดีล่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง คิดว่าจะได้เพื่อนกับเขาแล้วแท้ๆ แต่เธอกลับกลายเป็นพวกอาชญากรไปซะได้ ชีวิตฉันถูกลิขิตให้เป็นเหยื่องั้นเหรอ ชีวิตที่ไม่มีเพื่อน อิจิมุระคุง ข้างหลัง
Surprise, motherfucker.
โคโคโมริซัง แก แกคิดจะทำอะไรอิจิมุระคุงฮะ
อาจารย์ว่า
ฉันถามว่าแกจะทำอะไรอิจิมุระคุง และก็แทง อย่าให้ฉันเห็นมาข้างหลังอิจิมุระคุงอีก อิจิมุระคุงน่ะเป็นของฉัน ทำเรื่องน่าขนลุกลงไปอีกแล้ว พระสงฆ์ช่วยด้วย ไม่นะ ฉันแค่อยากช่วยเธอ ฉันไม่ได้เอามาเพื่อทำร้ายใครหรอก แล้วก็ ที่ฉันตามเธอ เพราะฉันอยากรู้เกี่ยวกับนายให้มากขึ้น ฉัน ฉันก็แค่อยากเป็นคนที่จะเดินไปกับเธอได้ เอ๊ะ นี่มัน อาจจะเป็น เออ มา มาเป็นเพื่อนกับผมไหมครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เราจะสายแล้วนะ เอ๊ะ อิจิมุระคุง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่อาชญากรทำเพื่อเรามีความสุข ฟาร์มเลยนะ เฮ้ย มันเด้งอะไรมารัวๆเนี่ย เออ เอ๊ะ เท่าที เอ๊ะ เธอผู้หญิงที่นั่งข้างๆเรานี่ เออ อย่า มายืนข้างหลังฉัน ปืนกับมีดนี่ เอาจริงนี่ว่า เราจะถูกฆ่า ซิคิโกะจ้า ฮินาโกะ โคโมริซัง หยุดหยุดอย่าทำอย่างนั้น ไม่เป็นไรนะอิจิมุระคุง เออ ไม่เป็นไร เธอเป็นเพื่อนของโคโมริซังเหรอ อืม นี่คือคิตตี้ชาร่าซึคิโกะจัง เพื่อนสมัยเด็กของฉัน อยู่ให้ห่างจาก ฮินาโกะ ผู้ชายคนนี้พยายามทำร้ายฉันจากข้างหลัง อันตรายสุดๆ เอ๊ะ ไม่ไม่ นับแต่นี้ไป อย่าเข้ามาใกล้พวกเราอีก เอ๋ ซึคิโกะจัง ถ้านายเข้ามาใกล้เราอีก ฉันจะกำจัดนายทิ้งทันที เออ ใส่มุกเดิมดีป่ะเนี่ย เออ